โอเคนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ แล้วก็ กราบสวัสดีคนดูที่น่ารักด้วยกันนะครับ โอเค ก็วันนี้ผมก็กลับมาอยู่ในเซิร์ฟ FUN Family City กันอีกแล้วนะครับ ผมก็จะมารีวิวระบบ คร่าวๆที่อัปเดตใหม่นะครับสำหรับเซิร์ฟนี้นะ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กับแอดมินทั้ง หลายแหล่เลยนะครับ ก็จะอยู่ในเซิร์ฟคอยดูแลเซิร์ฟอย่างดีนะครับ ก็ไปเดี๋ยวเราไป ดูระบบคร่าวๆกันก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จุดเบิกรถนะครับ ก็แบบเป็น garage อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู จุดขาย ไม่ใช่จุดขายดิ จุดเอ่อขุดแร่นะครับ ก็เป็นเหมืองอ่ะเออ ก็จะพาไปขุดแร่แล้วก็จะมาขายทุกคนดูนะครับ แล้วก็จะพาไปที่จุด craft อาวุธของเซิร์ฟนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูกันเลยนะครับ ก่อนแรกก็พาไปขุดแร่กันก่อนนะครับ ก็จะมีแร่อยู่ประมาณห้าชนิดนะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งงานที่เงินดีเลยนะครับสำหรับขุดแร่นี้นะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูเลยละกัน โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่เหมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ใครที่ยังไม่รู้จักเหมืองก็เปิดทับ จี พี เอส ได้นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะที่ยังไม่รู้นะครับ ก็ ถ้าใครมาถึงแล้วก็กดตัว N เพื่อขุดได้เลยนะครับ ก็จะ ระบบก็ได้ทำการขุดให้เราแล้วนะครับ ก็จะได้เป็นแร่ต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ นี่นะครับก็ จะขึ้นมาตรงนี้นะ ปึ๊บนี่นะครับ ผมก็จะได้แร่เฮมาไทต์นะครับ ก็จะเป็น ราคาตลาดโลกนะครับ ก็เป็นที่แบบเออสองชิ้นก็ได้ประมาณห้าร้อยก็มีนะครับ ก็ถือว่าราคาดีอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้นะ ก็เป็นงานที่ดีเลยแหละ ขุดง่ายถ้าแบบใครที่ขยันก็จะแบบ เออหาเงินได้ เขาเรียกว่า เงินไม่ค่อยแบบหาง่ายก็เป็นแค่งานนี้ครับที่หาเงินได้ง่ายนะครับ เล่นได้ทั้งมือถือแล้วก็ พี ซี นะครับ ก็จะทิ้งลิงก์ Discord ของเซิร์ฟนี้แล้วก็ทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ใต้ล่าง description นะครับ ผมก็ใครที่อยากเล่นเซิร์ฟนี้ก็ดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะครับ เอออีกอย่างหนึ่งระบบพวกตัว Y นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันแรกก็จะเป็นค่า status ของเรานะครับ ก็จะอยู่ซ้ายมือตรงนี้ ส่วนอันที่สองก็จะเป็นเอ่อของในกระเป๋าของเรานะครับ นี่ก็จะมีประมาณนี้เลย ดูอันต่อไปนะครับ ก็จะเป็นรถนะครับที่เรามีนะรถส่วนตัวของเรานะครับ พอกดเสร็จก็จะอยู่ที่ garage เลยนะครับ ส่วนอันที่สามสำหรับคนที่อยากสนุนเอ้ยไอ้เหี้ยสำหรับสำหรับสนับสนุนเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็กดไปที่ Donate นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนระบบ Donate ยังไม่มีรถนะครับ ก็จะมีแค่ของประมาณนี้ ส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็นเอ่อระบบ จี พี เอส นะครับ ก็จะเป็นสถานที่ทั่วไปของ สถานที่สำคัญของเซิร์ฟนี้นะครับ ก็จะเป็นระบบงานผิดกฎหมายกับถูกกฎหมายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงานถูกกฎหมายนะครับ นี่ ส่วนอันที่สามก็จะเป็นงานผิดกฎหมายก็จะบอกประมาณนี้นะครับ นี่ ก็ใครที่อยากทำงานผิดกฎหมายก็สามารถมาเล่นได้นะครับสำหรับเซิร์ฟนี้นะ เออ ไปขุดไปยาวๆนะครับ พูดมากไอ้เหี้ย อี ก็อย่าลืมกดไลค์กดด้วยละกัน เออ ขยันทำหน่อยละกันนะครับทุกคน ก็จะได้เงินมาเยอะๆไปซื้อรถมาทำงานกันได้นะครับ งานมีเยอะแยะเลยนะให้เลือกทำนะครับ ผมก็อาจจะรีวิวไม่ค่อยเก่งนะครับ ห่างหายจากการรีวิวไปนานนะ ก็จะพูดเยอะ พูดเออเออบ้าๆบอๆนิดหน่อยนะไอ้เหี้ย พูดอะไรมากมาย เออ ไปผมก็เอาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปขายเลยละกันนะครับ ไป ตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่ตลาดเซิร์ฟเวอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนแรกมันจะอยู่ตรงนี้นะ แต่มันไม่มีให้ให้ขายนะครับ ก็จะ bug อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ก็ใครที่ขุดแร่ก็จะมาขายตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะขายให้ดูนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ แค่สี่ชิ้นก็ได้แบบ เออ โคตรเยอะอ่ะ อันนี้หินเกลือนะครับ อ้าว ไอ้เหี้ย กูไม่ได้นี่หว่า อันนี้ถ่านหินนี่นะครับ ประมาณนี้เลย ยูเรเนียมก็ไม่มีครับ ได้แต่ก้อนหินนะครับนี่ ก็ถือว่าราคามันจะเป็นแบบรีตาม rate ของตลาดเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็จะรีไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปจุด craft อาวุธกันต่อเลยละกันนะครับผม โอเคนะ ตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่จุด craft อาวุธเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะอยู่ตรง เอ่อ ใน map พิมพ์ทับ จี พี เอส ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ ผมไม่ได้ดูนะเมื่อกี้อ่ะ เออ เดี๋ยวผมไปดูแป๊บ นี่นะครับ มีจุดสร้างอาวุธด้วยนะครับ ก็ใครที่ยังไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนก็พิมพ์ทับ จี พี เอส ได้ครับ ก็จะอยู่เป็นแบบเขาเรียกหมู่บ้านแม่มดหรือเปล่า ก็น่าจะใช่นะครับ ก็กด N เพื่อดูเลยนะครับ ว่าจะมีอาวุธอะไรให้เราสร้างบ้างนะครับ ก็จะใช้ทรัพยากรหรือแร่ที่ต้องใช้นะครับ ก็จะเตรียมเงินมา หกหมื่น นะครับสำหรับการคราฟอาวุธนะครับ โอเค ใครโทรมาไว้เหี้ยโอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเซิร์ฟ Fun Family City นะครับ ก็ใครที่อยากเล่นก็โหลดมาเล่นกันได้นะครับ ก็สามารถเล่นได้ทั้งเวอร์ชันมือถือแล้วก็ พี ซี นะครับ ก็ใครที่มาจากช่องผมก็จะได้รับสิทธิพิเศษหรือว่าของดีๆจากแอดมินเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับเซิร์ฟนี้ก็ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ